วันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินส้มตำร้านลับๆที่อยู่ในซอกในหลืบของจังหวัดระยองนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่ารสชาติสุดยอด ตามไปดูเลย โอ้โห นู่นนู่นนู่นป้ายอยู่นู่นเห็นไหมนี่นี่นี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย โอ้ยซอยแคบมาก โอ้โห ทำไมรถมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย นี่เรามาถึงร้านแล้วนะครับ แต่ว่ารถเยอะมาก จะเห็นว่ามันแคบ ถนนมันแคบมากนะครับ นี่ครับ ร้านอยู่ขวามือนู่น
มาฟัง เรื่องลางร้ายบอกเหตุ
ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ดูคน
จากท่านอาจารย์ยอด
คิวยาว เห็นว่าคนยืนรอกันเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห นี่มาดูหน้าพ่อครัวมือฉมังของเรา
คนมีฝีมืออยู่คนนี้ครับมือตำของเรา
แหมยิ้มหน่อยแหม โอ้โห คนเต็มร้านเลยอะต้องรอแล้วงานนี้ ก็มาถึงที่ร้านเจ๊จักรแล้วนะครับ แต่ว่าคนเต็ม <laughs> นี่ตรงนี้จะเป็นครัวนะครับ นี่จะทำอยู่ข้างหน้าร้านนี่เลยนะครับ อันนี้คือมือโปรของเราก็คือแบงค์เป็นลูกชายของป้าจักรเขา นะครับ อันนี้มาสืบสานต่อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งหาโต๊ะก่อน มาถึงคนเต็มนะครับ ต้องรอก่อน ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ทีเด็ด เดี๋ยวรออีกนิดนึง ตอนนี้เราต้องรอ คนรอคิวเยอะมากเลยเนี่ยครับ หลายคนเลย <laughs> มาแล้วครับเมนูแรกนะครับ เราสั่งต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ ใส่ไข่ด้วยนะครับ เมนูนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันแซ่บสมชื่อจริงๆ แซ่บมากๆ ดูคนกินก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแซ่บแค่ไหนว้าว และเมนูที่2นะครับเป็นปูดำไข่นะครับ เราเจอในเพจนะครับ เขาบอกว่ากิโลละ700 บาท โอ้โหเหลือเชื่อนะครับ ดูนะครับ ไข่เน้นๆนะครับ ไข่แน่นมากๆนะครับ ต้องบอกเลยเมนูนี้ไปแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดกินเข้าไป และเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูก็คือปีกไก่ทอดนะครับ บอกเลยครับ เมนูนี้นะครับ เป็นรสชาติของปีกไก่ที่ไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนต้องบอกเลยนะครับ ใครมาร้านนี้ถ้าไม่สั่งปีกไก่ทอดจะเสียใจนะครับเพราะว่ารสชาติของปีกไก่สุดยอดมากๆ ดูสิดูดนิ้วจวบๆเข้าไปให้ และเมนูที่ไฮไลท์ของวันนี้นะครับ คือยำรวมมิตรหรือยำถาดนั่นเองนะครับ ใส่วัตถุดิบมาเยอะมากนะครับ นับดูแล้วประมาณ 12-13 อย่างเลยนะครับ โอ้โห นี่แหละมันว้าวมากนะครับยำรวมมิตรนะครับ หรือยำถาดนะครับ ใครมาที่นี่ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าอะไร เพราะน้ำปลาร้านะครับ ต้องบอกเลยมันแซ่บนัวถึง กึ๋นจริง ๆ นะครับ เวลาเรากินก็อย่าลืมนะครับเนี่ยครับต้องชิมน้ำปลาร้าก่อนเป็นไงโอ้โหจากนั่นไงเห็นไหมครับ วิธีการกินก็ราดน้ำปลาร้าเข้าไปนะครับ ราดแบบนี้ซดเข้าไปแฟบก็ให้ชื่นใจราดเข้าไปอีกเอาปลาแซลมอนมาราดเข้าไปราดเข้าไปโอ้โหน้ำลายสอเลยนะครับ ราดแบบนี้แล้วก็ยกซด ชื่นใจเขาเหลือเกินนะครับนี่ครับ ตามด้วยข้าวเหนียวจิ้มน้ำปลาร้านะครับ สุดแซ่บนะครับ นี่ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 4 เมนูที่เรามาทำคลิปในวันนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือร้านส้มตำป้าจักรตำโป๊ะแตกนะครับ อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ อยู่ในซอกในซอยแคบๆเล็กๆมาเองครับ ซึ่งเป็นบ้านของเจ้าของร้านเองนะครับ เป็นสวนมังคุดนะครับ มาระยองอำเภอแกลงนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาและร้านเขาหยุดวันอังคารนะครับ แต่ถ้าตรงกับวันหยุดขัตฤกษ์เขาก็จะเปิดให้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คืออาหารที่เราสั่งกินในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดใจพิมพ์คอมเมนต์และกดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปไปแล้ว